ว่าหรอกให้แก้วครึ่ง ไปสามไปเรื่องอื่นบ้าง
แล้วมึงนี่มึงขับรถกลับบ่อยเฮียต้องไม่สบาย
เอาขึ้นกระบะหลัง
แต่แล้วดวงเว้ยแล้วแต่ดวง
พรุ่งนี้กูจะสาดโค้งสักร้อยหนึ่ง
เอาหนึ่ง
ถอนกูถอดเองค่ะกูถอดเป็น
โอ้ยมึงคิดว่ามึงตื่นเช้ามา
ทำอะไรอ่ะผมไม่อะไรหรอกจะหน่องแต่ผมจ
ไม่จำชื่อนะกูจำ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหก
โอ้โห จังหวะนี้กูที่โค้ดอัพเลย
เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย
เหลือแก้วหนึ่ง
บอกตรงเลยกูไม่กล้าไปเที่ยวเลยตอนนี้ กูบอกเลยตรงๆเลยกูปวดมาก
มึงจะไปเยี่ยมไม่ว่ามึงจับตัวเองก่อนจะจับได้แจ็ค
นั่นแหละ
กูจับได้แจ็คกูไม่ไปเยี่ยวเลยนะกูบอกตรง
ำแก้วเหรอ ไปเยี่ยวมา
อันนี้น้อยยังไงอ่ะอ๋อมันไม่มันไม่เมา
ไอพีเปล่ามึงใส่ร้ายเพื่อนอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยมีคนบอกกูอ่ะ
ไอ้นี่ตัวชง ไอ้ตัวชงใหญ่
ไอโอไอโอไปเยี่ยวมาสองแก้ว
แล้วตบเลย
ไปเยี่ยวอ่ะ
โอ้ยเยี่ยวเห็น
โอ้เยี่ยวกูเห็น
เยี่ยวสองแก้ว
แดงนี่แดงพร้อมกันไม่ได้นับ
เยี่ยวไอ้เยี่ยวมึงไปเยี่ยวนี่อยู่
หนึ่ง
แดง
สองสาม
สามเหี้ยยังไม่ลง
ไม่เขาเขานับเขานับเขานับไอ้นี่
อ่ะพอแล้วบอกพอแล้วบอก
มัน นับมึงไอ้สัตว์ไม่นับกู
โอ้พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ยัง
ไอ้โจ้ดีกว่าไอ้โอ้ไอ้โจ้ดีกว่า
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
โจ้แก้วสุดท้าย
มีอะไรมันเหลือกี่แก้วเนี่ย
สุดท้าย
ไม่หมายถึงจะนับจะนับพร้อมกันจะนับพร้อมกันนับพร้อมกัน
ไอ้โจ้แก้วสุดท้ายแล้วมึงอะแก้วนี้แล้วเหลือแก้ว
เดี๋ยวก็สอกใส่โอหลับ
โคตรปวดฉี่เลยสัตว์
โจ้หายใจหายใจ
ไม่ไหวแล้ว
เอานะนะหนึ่ง สองสาม
นับแก้วใครเนี่ย
สี่ ห้า
เราไม่เบียร์ได้ไงใส่น้อยได้เบียร์
แปด เก้าสิบ
เหลือสิบวิ
เอ็ด
โอ้ใจ
โอ้พร้อมยัง
ไอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้ไอ้สัตว์
ใจไปกัน
ยี่สิบนี่สองวิเอ้ยสองแก้วเหรอ
แก้วเดียวแก้วแก้วละ
ยี่สิบวิแก้วละยี่สิบ
แก้วละ
แก้วสอง
เร็ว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 
แต่ถ้ามึงจะกินสองแต่ถ้ามึงจะกินสองแก้วแบบกูก็ได้ไม่เป็นไร
สองแก้วแก้วที่สองสามสิบได้ไหม
แก้ว
คุยอะไร
เอาเอาแก้วแรกก่อนแก้วแรกยี่สิบแก้วสองสามสิบโอเคไหม โอเคไหม
โอ้เร็วเร็ว
อ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า
ไอ้สัตว์มันได้จาวูเลยเหมือนกูเคยอยู่ในเหตุการณ์นี้มาแล้วอ่ะ
เก้า
หลายงานอ่ะวันนี้ไม่หลายงานเราถ่ายไม่ทัน
สอง สามสิบ
โอ้ยเฮียเหนื่อยเว้ย
เนี่ยสิบสี่วิมึงมีเวลาเยอะเนี่ยเวลาเยอะ
โอ้ยโอ้ยกูวันหลังเที่ยวมาไม่ได้ให้โจ้หรอก ให้มึง
กูมาให้กูตัวเองอ่ะเนี่ย
ก็แดกมาแล้วสี่แก้ว แม่งเก่งเว้ยวันนี้มันมาแรงว่ะโดให้กู
โจ
เอากูจับเลยนะจบเลยนะ
โจเอาถุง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 โจเอาถุงถุง
กูจับเลยนะ
ยังไงโจเอลเลยแก้ว
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดก็ได้นะ
โอ้ โอ้อีกแก้วหนึงกูไม่นับ
มึงเหลือแก้วอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยคนรอกันอยู่แล้วรอนานเนี่ย
แล้วไปเยี่ยวทำเฮียอะไร
แก้วหนึงแก้วหนึง
โอ้กติกาไอสัตว์
แดกเหล้าดีกว่ามั้ง
โอ้แก้วแก้วหนึงกูไม่นับแล้วกัน
ไม่ต้องนับหรอก
โอ้ไม่เอาดิโจยังนับเลย
โอ้กูให้มึงแดกสี่แก้ว
นับไม่นับโอ้
มึงอย่าอ่อนโอ้
โอ้
เร็วเร็วไอ้เหี้ยเสียกันกูไม่ไหว
เอาเบียร์มาเบียร์มา
นี่นี่
ให้เสียหน่อยขอเบียร์ให้เสียหน่อย
ไม่นับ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 
ไอ้เหี้ยเราค่อยคุยกันเร็ว
เป็น timer
นี่เพื่อนผม
กูเป็น timer ไม่นับไม่นับ
เขาก็รักพ่อแม่เหมือนกันป้าม้าว่าไง
รักมึงไง
เร็ว
เออป้ามึงรักมึงไง
เยี่ยว
โอเค
โอ้
แดกเลย
โอ้ยปอมปวดเยี่ยวอยู่ให้ไปเยี่ยวรีบกินให้ไป
กินให้กูเลยดิ
ถ้ามึงไม่กินมันไม่ได้ไปเยี่ยวนะ
ถ้ามึงดึงขนาดนี้มึงแดกให้กูอีกสองแก้วอะ
เฮ้ยถ้ามึงไม่ได้ถ้ามึงไม่กินไอ้ปอมก็ไปเยี่ยวไม่ได้เออแค่นั้นแหละ
นิ้วกูงอกแล้วกูนับแล้วนะ
เอาปอมมึงก็ขอร้องมันมึงก็
ไปเยี่ยว
เฮ้ย
อ้วกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่ง
โอ้ ปวดเยี่ยวโอ้เออ
อ๋อมันเลิกกินแล้วมันเลิกกิน
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งนับเดี๋ยว
กูไม่นับกูไม่นับนะ
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้โอ้
ไม่ต้องนับไอ้สัตว์
โอ้ โอ้กูเป็น timer อยู่ที่กูเดี๋ยวกูอยู่ที่กู
มันเป็น timer มันอยู่ที่
เฮ้ยเร็วเร็วคุยอยู่นั่นน่ะ
เขาปวดเยี่ยวมึงก็รีบกินแล้ว
สงสารไอ้เฮียปอมเลย
กูแม่งแดกเหล้าเยี่ยวบ่อยเลยเสียขาดทุนหายเลย
เฮ้ย ปอมปอมมึงดูข้างๆด้วยข้างๆมึง
คนอื่นเขา
มีความสุขนะนะ
สิบสามสิบสี่
คนเขาโวยวายไม่ได้
กูนับกูนับกูเฉยกูนับกูเฉย
มึงอย่านับดิกูตกใจด้วยไอ้เหี้ย
นางมีตกใจด้วยเฮีย
กูเยอะไอ้เหี้ยตามมันจะรู้เรื่อง
สิบสี่
สามสิบปีมึงขอเองอ่ะ
มันบอกมันไม่นับ
มึงขอเองตอนแรก
หมดแล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวไอ้ปอมได้ไปเยี่ยว
ตั้มคน
ไม่กูจับก่อนนะกูจับก่อน
เผื่อได้เก้าเผื่อได้เก้า
แดกกูจะไม่ได้ไปไง
จึงอยากลอง
หมดหมดหมด
จึงอยากสูบกัญชาอยากลองสุราอยาก
หมดแล้วครับ ตรงนี้จบแล้วครับ ย้ายกัน
เอาเลยนะห้าไอ้สัตว์
ปัดคิ้วเลยเหรอ
อะไรคุยกัน
ไอ้แก้วหนึ่งโจ้แก้วหนึ่งโอ้ครึ่งแก้ว
ห้า โห
กูไม่เยี่ย
ปอมไหม
ใจมึงเหี้ยมมาก สั่งไอ้ตั้ม
บอกเลยว่ากูเหี้ยกูไม่ใช่คนดี
ปอมตามบอกหา
แก้วหนึ่งโจ้แก้วหนึ่งโอ้ครึ่งแก้ว
แก้วหนึ่ง
มา
โอ้โห คนที่ควรจะโดนครึ่งแก้วคือไอ้เฮียนี่ครับ
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
จิตใจมันเฮี้ยมาก
เหี้ยอะไร
แก้วหนึ่งอ่ะ
แก้วหนึ่ง
แดกเลยแดกเลยเหี้ย
สภาพ
แก้วหนึ่งเราไม่ใช่ครึ่งแก้วแก้วอยู่ไหนสัตว์
บอกว่ากู
ไม่รู้
กูบอกแล้วมึงหลับ
แก้วใครแก้วใคร
มาไปมาไป
บอกว่า
กูไม่ซีเรียสนะแต่ตั้มไหวหรือเปล่า
แก้วหนึ่ง
พรุ่งนี้มันพรุ่งนี้มึงมาตื่นอีกทีสี่โมงเย็นนะ
สี่โมงเย็นของวันไหนวันจันทร์นะ
เอ้ยกูไหว
มึงไหวก็ลงมากินดิตั้มโม
เอาแก้วมาดิ
ไปถอนฟันเพื่อสักฟันเป็นที่เปิดฝาขวด
กูเนี่ย
แทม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 
เป็นที่เปิดฝาขวด
แทม
ไปได้อะห้าออกสองใบติด
เราไม่เชื่อมึงใช้ฟัน
ไปได้
ต้องหมดแก้วแล้วเว้ย
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยไอ้เหี้ยหน้าตาไม่ไหว
แค่รับก่อนพลาด
ไอ้โจ้แต่ว่าตัวมันยังไม่แดงกูรู้มึงไหว
ที่กลัวมี
นักล่าญาติ
ใจวะ
กูจะมาลงล้างข้าว
แต่น้องมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ทำ
ตอนนี้คือเริ่มเมา
ตั้มกินหมดแก้วยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยโหมึงเหี้ยจังวะ
ไปหน่อยเฮ้ยไปดิสิบเก้าแปด
ตะวันขายบอยลงมา
หก
ปอมสั่งให้กินหนึ่งแก้ว
สภาพไอ้ตั้มจะไม่ไหวมันแดกหมดอ่ะ
ตั้มตาดำดำไอ้โอคว้าเอาปืน
ไอ้โจ้แดกแล้วนะ
ช่วยโอน
แก้ว
ฝากตั้มรับใช้นายเป่าหัวคนคว้านจางเดินนะ
เป่าไม่ได้
ส่งนายสู่ความตายชื่อเสียงของเขาเรื่องลือ
คือกูต้องช่วยมึงเหรอ
ไปช่วยได้ช่วยได้
ขอว่าก่อนบอกขอว่า
เขาเป็นสินน้ำใจช่วยได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันช่วยได้
ช่วยเปล่าบอกกูมาคำเดียว
ตอนนี้คือน้ำจากปอดขึ้นไปในสมอง
ช่วยไหม
ไทเทเนียมมันไม่ขึ้นสนิม
กลัวมากเลยรู้ป่ะช่วยเปล่าเย็ดตั้มบอกไม่ต้อง
อ่าจัดไปอย่าให้เสีย
โอ้ยแล้วเหรอ
แล้ว
ตัวรับใช้นาย
ยี่ปอบเยี่ยวกี่รอบแล้ว
แดกไปแก้วนะยกเลย
โอ้ยไฟปอมนี่มึงคุ้มค่าเหล้าเกินแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
ไอ้ตู้ได้ท่าอีกเหรอ
ไอ้โจ้เนี่ย
เฮ้ยกูกูคนกินกูคนกิน
ขวา
ขวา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดยังวะ
ขวากินขวา
พีทพีทหมดยัง
เรียบร้อย
หมดยัง มันหมดยังอ่ะ
แหมเสียเลย
หมดละ
นั่งอยู่นั่งอยู่ยังไม่ไป
โจ้น้องตัวน้องตัวเรียกว่าพี่โจ้ไปไหน
หมดแล้วชูแก้วเลยนะเพื่อนหมดแล้วชูแก้วเลยเพื่อนผมนี่กำมือนี่แกะเอ้ยหมดแล้วเว้ยดูครับหมดแล้วครับผมไม่มีใครช่วย
พี่ พี่เห็นมือซ้ายป่ะกำเหล็กแน่นเลยเฮีย
ไม่ปล่อยแล้วกูว่ามาเนี่ย
เฮ้ยเคยมีหนัง
เตรียมล้างอะถูกแล้ว
มัดไข่กูหน่อยเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยคารวะองค์ลีโอ
เฮ้ยไอ้นัทไอ้นัท
ไอ้นัทไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องฟังด้วย
โจไหวโจ
มึงอย่ามัวถ่ายเล่นนะการเต็มตอนโจ้อ้วกนี่ร้องไห้
โอ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเราอยู่สองคนจริงมึงรู้ไหมว่ามันปวดเยี่ยวบ่อย
เอ็ก
ฝนมันตก กินให้เด็ก
แก้วเลย
มี กินให้เด็กมัน
โอ้ยกูอยากเป็นเด็ก
timer ไหม ท้า timer ไหม
อ๋อไอ้เหี้ยนึกว่ากับทุกคนเลยสัส
คุณกำหนดเวลามาเลยคุณกำหนดเวลามาเลย
ตัวสั่นแล้วตอนนี้ตัวสั่นแล้ว
เอ้า เฮ้ยถือว่าเป็นการกำหนดเวลาไงท้ากำหนดเวลา ปริศนา
ทำไม่ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้าน
มาแล้ว
โอ้ไม่เมาหรอกแดก
หนึ่ง
ป้อมให้เท่าไหร่ครับ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเวลา
สิบวิครับนับสิบ
หนึ่ง
เก้า
แปด
เจ็ด
หก
ห้า
สี่
สาม
เกินเวลาแล้วมันจากไหนไม่รู้
สอง หนึ่ง
ไม่มันเททิ้งหมดแล้ว
อ้าว
โอเค
ศูนย์
ศูนย์
ไอ้เฮียเสื้อหิวน้ำ เสื้ออยากแดกน้ำ
อ่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยเสื้อไม่ค่อยแห้ง
เนี่ยว่าเจ้าหัว
ตาโจ้จับมั่งครับตาโจ้จับมั่ง
โจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนห้าหมดยังวะ
เอาไง
ห้าหมดยังวะเจ็ด
โจได้อะไรโจชูเจ็ดโอเจ็ดคือ
โอเนี่ย
วางกินโอกินครับ
โอ้กุมหัวเลยอ่ะโอ้อยู่ท่านี้ฮะ
ขอโทษ
พวกมึงไม่แดกเหี้ยอยู่สาม
พี่กูไม่ตั้งใจโอ จบให้บางๆไม่โอ้ยกูไม่ตั้งใจ
แดกกันอยู่สามคน
เดี๋ยวก่อนเบียร์มีบางๆด้วยเหรอ
อ่าให้นี่มอง ไอโอ
เดี๋ยวโอ
ตาไหน
ชิว
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งนับดิ
เออใครมีหนังยางมั้งครับผมจะรัดไข่ครับ
ๆสำรับ สำรับแรกเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรนะสำรับเนี้ยไฮไลท์บอกเลย
เก แรกเกแรกชั้นสองครับ
ไฮไลท์
แต่ถ้ามีสำรับหน้าเนี่ยกลัวกิน
โอ้ยสัตว์ปวดเยี่ยวเนี่ยปวดเยี่ยวเนี่ยปวดเยี่ยวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อมแม่งเลยเหี้ย ยิงเนียนๆด้วย
เฮ้ยไอ้นั่นแอบไปเยี่ยวนะอย่าให้เห็นนะมึงดู
เฮ้ยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูสอยปอมก่อนกูสอยปอม
แอบไปเยี่ยวเพิ่มอ่ะ
เฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ยไอ้โจ้ไอ้โจ้
เปลี่ยนเพลงห้องน้ำมาเปลี่ยนเพลงในห้องน้ำ
โอ้
ไอ้นัทมึงดูไอ้โจ้ไม่เลยมันแอบอ้วก
โหผมนี่ยืนขึ้นเลยครับ กูก็จับใช้สมาธิไก่ที่นี่
นัด
ไม่
อยู่
นัดถ้ามึงได้นะรางวัลข่าวดีเด่นปีนี้มึงได้แน่ชิงรางวัลสุพรรณหงส์เลยภาพนี้จริง
ไม่ถึงกูเลยเหี้ยเลย
จริงๆจะตั้งชื่อภาพเลย
ลืมเมา
มึงได้รางวัลแน่
หน้าพี่โอย
โอ้โหเอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วเว้ยอายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เป่าปากแล้ว
ตอนนี้เป็นโจ้คาปูชิโน่ใช่ไหม
ไอสัตว์มึงจะเป่าไปนะพี่อะไร
เอาแล้วสองล้านนี่ เอาแล้วครับ
เป่าไม่เหี้ย
คือพูดง่ายๆคือสองคนนี้ไม่รู้จะช่วยกันแล้ว
พ่อมึงเหรอ
เอา
โอ้โหกูถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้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 ก่อนกินพูดอะไรกับโจ้นิดนึงพูดอะไรกับโจ้พูดอะไรกับโจ้หน่อยกล่าวอะไรกับโจ้หน่อย
กูถ่ายคู่เลย
ไอ้กูรักมึง
เฮ้ยจานหนองจานหนองมีอะไรจะพูดจานหนองมีอะไรจะพูด
อ่า
พีทพีทเฮ้ย กูก็รักมึง
เฮ้ยจานหนองมีอะไรจะพูด
ไม่ดีนะ
เฮ้
ย้าย
ย
ย้ายผมจำได้ว่า
ดันดอกเยี่ยวนะ
ถ้ากูได้มึงซวยเฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้ก็โดนไปแล้วไงสัตว์ห้าใบ
ย้ายผมจับได้ห้า
ตอนนี้มึงรีบจับมัน
จันน้อง จันน้อง
ไม่หนักหรอก
เราเป็นนักรบเราเป็นนักรบ
ผ้าแม่งห่างกันโคตรเยอะ
โอ้พวกคนกิน
เฮ้ย
มันแต่มึงดูไอ้สัตว์ มึงดูกูนั่งหนีบมาเนี่ย
แม่ง ไอ้
ไอโอกระเดือกไม่ลงแล้วอ่ะ
ไอ้นี่ก็เกาะติดสถานการณ์ตัวอกอกไม่นับ สิบ
นับพี่
เก้า
อ่ะบ้านบ้านผมเรียกนับพี่
แปด
ดูแม่งเดี๋ยวละลายเลยเงี้ย ถ้ากูใส่ แขกก็ไม่เพิ่มอีกไอ้เหี้ยเยี่ยวแตกอ่ะ
เอาจริงกูไม่กล้ากินเลยตอนเนี้ย
กินให้เด็กมันดูโอ้อย่าอ้วกไอ้เหี้ย
แดกให้เด็กมันดู
โอ้
กูจำใจจับมือมึงงั้นเนี่ย
แดกให้เด็กมันดูโอ้
แล้วใครต่อ ไอ้ติ๊กเหรอติ๊กจับยัง
โอ้ยอยู่นี่เลย
ติ๊กนั่งตรงนี้ย้ายแล้ว
มึงกูเหรอ
เออ
กูใช่ป่ะ
เอาเออะ
เอเอก่อนแล้ว
ไอโอเองยังไม่จับเลยไม่เหรอ
เออจับยัง
ไม่อยากจะจับเลย
แต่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 
แจ็คแจ็คแจ็คช้าเลยดิ
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องโยนนะไม่ต้องโยนนะความเบาๆพอไม่ต้องความยกให้สื่อมวลชนดูยกให้กล้องดู
ไม่ต้องดูเองอ่ะ
ไฮไลท์จริง
ให้กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดูก่อนให้กล้องดูก่อนหันด้วยหันด้วยโอ้ได้
โอ้
ยรอดมึงรอด
มหาเทพเวลเบค
ยกูรอดเว้ย
พูดกับกล้องได้พูดกับกล้องได้สามคำครับพูดพูดกล้องได้สามคำ
อ่ากูรอดแล้ว
มหาเทพเวลเบค
ใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่
เก็บไว้เก็บไว้
ไอ้นี่ไอ้นี่
อ่าอ่านี่มือยังไม่หมด
กูพูดเลยนัดมึงถ่ายแล้วมึงทำหนังในเรื่องหนึ่งเลยจริง
ได้โอไม่จับมาเสร็จ
ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า Survivor
ให้โอไม่จับเสร็จกูไปแล้ว
ต้องรอด
ต้องรอด
จะอ้วกกันไหนน่ะ
เอายังจะจับแล้ว
เย้
เป็นละช่วงนี้เป็นขั้นรายการไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ้าวเฮียให้กินเหมือนกันว่ะเอ็กเอ็ดเหมือนกันมากูกินด้วยกินด้วยทั้งคู่เลยเหรอ
ก็บอกแล้วอย่าไปแบริ่งเป็นเอ็ดทั้งคู่
เก้าอ่ะ
ไอโออ้าวไอโอพ่นไอโอพ่นแล้วไอ้นัทไอ้นัทไอโอพ่น
จับอยู่จับอยู่
ไอ้นัทกล้องอยู่ไหนเดี๋ยวกูถ่าย
ใครจะพูดกูเรียกไอ้นัท
กูเพิ่งจะก้าวนะเนี่ย
มาเนี่ย
กูเพิ่งจะดีใจ
มึงจะเป่าน้ำเพี้ยอะไรกูไม่เข้าใจเลยฟู่ฟู่ฟู่ไม่ได้ไหนสัตว์พ่อมันงูเห่าเออ
ใช้นี่แก้วสองใช้นี่แก้วสอง
ไอ้เหี้ยนี่พลาดต้องไปเยี่ยวไง
ใช้นี่แก้วสอง
ไม่ไหวแล้วไปเยี่ยวหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าไปเยี่ยวนะโจ
ต่อไปครับ เฮ้ยเอ็กซ์กูไปจับคนอื่นก่อนนะไอสองคนนี้มีปฏิกิริยาอะไรเรียกกู
กูเรียกตลอดกูยืนมองมาตลอด
จังไรเกิน
ทำไมกูรู้สึกไม่ดีในใบนี้เลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาแล้วกูไปจับเพื่อนกูก่อน
ใจใจ
โอ้ย
นี่เหรอ
ไม่บอกไม่บอก
ตาไม่ค่อยดีว่าเยี่ยตั้งจับไม่ไหว
อันนี้ผมขอกินเองครับผม
ไอ้ตั้มจะให้มันจับอยู่
ตาใครตาใคร
ตาตั้ม
ตา
เดี๋ยวครับ เราไปดูตั้มกัน
ตากู
จับภาพช้าครับผม
ตากู
ถ้าจับคิงเนี่ย
จับไปแล้วที่ไว้ที่หน้าผากนะครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่
พูดไม่ได้ขาดคำไปจับมองที่จับแล้ว
อ่ามาเฮียนี่มาอย่างเงี้ย
บริษัท
มันมันมันจับไปแล้ว
อ่า ไปที่กล้องครับสิบแดกเบียร์
เบียร์
ใครแดกเบียร์
ตัวเอง
ไม่รู้แล้วนะกูไม่รู้จักมันนะตอนนี้
เหี้ย
น้ำแก้วสองน้ำแก้วสองแค่นี้
อ่าแก้วสอง
เราไปดู
แทนแทน
อันนี้ของตามนะครับ เราไปดูคนใช้หนี้ก่อนครับ
แค่นี้ครับแค่นี้แก้วสองครับ
ครับ คนจริงครับ
รอตั้มนานครับ นัดจับต่อเลย
รอเถอะ
กูฟังเพลงก่อน
มึงดูไหมมึงจะรอมันจริงเหรอ
รอ
มึงดูสภาพมึง
รอรอรอไอ้ตั้งประมาณสิบนาที
ไอ้โจ้ไปไหน
กูเป็นตากล้อง
ไอ้ทำเออ
นี่จับเร็วเยี่ยวเล็ดแล้ว
ไปทำไมไอ้
ไอ้นัทไอ้โจ้ไปไหนไปตามนี่
ตาม
โจ้ไปไหนนัทไปตามดิหลังจากทำครัวแล้ว
มันไปเยี่ยวมันไปเยี่ยวไปดูด้วย
ไปเลยเยี่ยว
ไอ้นัทไปเยี่ยวกลับมา
ไม่เยี่ยวไม่เยี่ยวล้างจาน
อ่ะ ตอนนี้นะครับ เรามีพยานหนึ่งคนขอสอบถามหน่อยอ่าคุณผู้หญิงครับ ไม่สามไม่ทราบว่าเห็นโจ้ทำอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มี
เขาเหมือนจะช่วยเฉยๆค่ะ
ไม่ได้ไปเยี่ยวไม่ได้ไปอะไรนะครับ
ยังยังค่ะ
น้องน่ารักมากจริงที่น้องเขาเป็นคนดี
เราเราเรารู้จักกันมานานนะอุ้ม อย่าโกหกพี่
เขายังไม่ทันทำอะไรเลย
โอเค แต่ทำไมต้องหัวเราะด้วยอ่ะ เหมือนมาทำอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไร
ยังยังเขาเดินมาตรงนี้เฉย
เหมือนจะ
เหมือนจะ
เจออุ้มก่อนเลยเยี่ยวไม่ได้ ถูกปะพี่พูดถูกปะครับ อ่ะ สรุปครับ เคลียร์ครับ โจเยี่ยวไม่ได้เพราะอุ้มล้างจานครับ ไม่งั้นก็คงเยี่ยวแล้วครับ
อันนี้อันนี้
โอ้โห มึงไปมึงกล้าล้างจานพี่ยืนล้างจานอยู่ มึงกล้าเยี่ยวพี่ยืนล้างจานอยู่ กล้าเยี่ยวเหรอ
นัดจับเลยครับผม
โจล้างจานเสร็จแล้วใช่ไหม
ไอ้เยี่ยวไม่ต้องกูเยี่ยว
เพื่อนผมยังไม่หมดเบียร์ครับ
จะหมดแล้ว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 นัดครับ
ทำเป็นจานหน่วยเขี้ยวแม่งก็บอก
นะครับผมขอครับ
<laughs>